ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธีการแยกตัวหนังสือ พยัญชนะไทย สระแล้วก็วรรณยุกต์นะคะ แล้วก็มีตัวสะกดด้วยนะคะ ด้วยโปรแกรม PowerPoint นะคะขั้นตอนแรกเราก็เปิดเข้ามาใน PowerPoint แล้วนะคะ ซึ่งอันนี้หน้าหน้านี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ทำไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำหน้าใหม่เลยนะคะ เราเปิดมามันก็จะเป็นหน้าว่างเปล่าแบบนี้ เดี๋ยวอันนี้เราลบออกไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราลบออกไปก่อน แล้วเราก็ไปที่แทรกนะคะ ไปเลือกที่กล่องข้อความอ่ะแล้วก็เลือกมาค่ะ เพื่อที่เราจะพิมพ์ข้อความ เดี๋ยวเราจะพิมพ์คำว่าบ้านเหมือนเดิมนะคะอ่ะพิมพ์พิมพ์ธรรมดาไปเลยนะคะอ่ะเราพิมพ์เสร็จแล้วต่อไปเราก็จะมา copy นะคะ แล้วก็กด control C นะคะ แล้วก็ control V แล้วก็เอาออกแยกจากกันแบบนี้นะคะ ทีนี้หลังจากนั้นเราก็จะมาแยกตัวหนังสือที่เป็นสีๆนะคะ โดยเราจะคลิกช่องนี้นะคะ กด Shift แล้วก็ Control พร้อมกันนะคะ กดแช่ไว้แบบนี้ อ่า ขึ้นแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มากดเลือกตรงผสานเซลล์รูปร่างตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กดเลือกส่วนย่อยนะคะ อ่า ทีนี้มันก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนตัวหนังสือกันนะคะเราก็จะมาลบจุดเล็กๆที่อยู่ในวงกลม อันนี้บอใบไม้เราก็จะเป็นสีดำอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นพยัญชนะไทย ทีนี้ไม้โทนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียววรรณยุกต์ โดยเราจะไม่เลือกตรงตรงตัว A ตรงนี้นะคะ เราจะไปเลือกตรงเติมสีรูปร่างค่ะ เพราะว่าถ้าเราเลือกตรงที่เป็นสีตัว A มันจะไม่ มันจะไม่เป็นสีนะคะอ่าเลือกสีเขียวอ่ามันจะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปก็สระนะคะ ก็จะเป็นสีแดงอ่าแล้วก็เติมไปแบบนี้ค่ะ มันก็จะได้ ต่อไปนี้เราก็ลบออกก่อนนะคะ ลบออกก่อน ตัวสะกดนะคะ สีน้ำเงินอ่าแค่นี้เราก็ได้แล้ว อันนี้เราก็เปลี่ยนเหมือนเดิมเลยค่ะ ได้แบบนี้แล้วค่ะ